สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ มิกซ์ชาวคราฟแท้ตัวนี้มา1ตัวนะครับ ขายที่ 8,500 พร้อมส่งเลยนะครับผมสภาพนี้หายากนะครับ ตัวก่อนได้มา volume นี่มันซีดหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ของแท้ดูยังไงกันบ้างนะครับของแท้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม สภาพโดยรวมสวยนะครับ นี่ครับดูนะครับรายละเอียดชัดเจนนะครับผม เดิมๆทุกอย่างนะครับสไลด์ผมเช็คดูหมดแล้วนะครับผม อันดับแรกที่ดูกันได้ไหมครับฝามีรูกลมนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ด้านในมันจะเป็นรูกลมๆยกขึ้นนี่คือสังเกตจุดที่1ของแท้ 100% นะครับ ฝามันจะหนานะครับไม่บางนะครับบีบกดนี่แทบไม่แตกนะไม่พังเลยนะครับ ส่วนฝา ครอบสไลด์มันจะเป็นหน้าเดียวนะครับไม่มีหล่อนะครับผมเนี่ย นะครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับ สีสดใสนะครับตัวนี้ยังถือว่าสภาพ 90% อัพเลยนะครับผม ให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวพามาดูน็อตนะครับที่ว่าของแท้จะเป็นยังไงใช่ไหมครับท่านสังเกตนะครับของแท้นะครับอันดับแรกท่านดู หัวนิวทิกและน็อตนะครับ ดูนะครับผมนะ ครับ มันจะมีตัวเล็กๆรองเห็นไหมครับเขาเรียกว่า แหวนเป็นกระดาษนะครับนี่ถ้าขันน็อตแน่นๆนี่จะขาดนะครับผม แหวนเป็นกระดาษรองครับผม แล้วน็อตมันจะมีแฉกเล็กๆตรงกลางอีกแล้วเป็นของนิวทิกนะครับนิวทิกจะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นจะยกขึ้นมาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ดูนี่นะครับแล้วดูข้างในนะครับผม ดูนะครับ สภาพสวยงามนะครับโดยรวมแล้วสวยงามมากนะครับตัวนี้ที่ได้มา เดิมๆทุกอย่างมีอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีแหวนใสๆรองนะครับเห็นไหม นี่ครับนี่คือของแท้นะครับ มันจะใสเลยเห็นไหมครับของแท้จะไม่เหมือนของก๊อฟนะสนิมนี่จะกินยากมากนะครับผม ถ้าไม่ชื้นไม่อะไรจริงสนิมนี่กินไม่ได้เลยนะครับไม่เหมือนของก๊อฟ ดูนี่นะครับดูน็อตของแท้นะครับ มันจะมีแฉกเล็กๆเห็นไหมครับไม่ว่าจะอยู่จุดไหน มันจะมีแฉกเล็กๆทุกจุดนะครับผมท่านดูสังเกตดูได้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีแหวนตัวนี้รองอยู่แหวนกระดาษนะครับรองทุกตัวซึ่งของก๊อปไม่มีแน่นอนครับผม แล้วน็อตของก๊อปมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นแฉกธรรมดาไม่มีแฉกเล็กๆอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เนี่ยท่านดูแหวนใสๆเนี่ยครับมันจะมีทุกจุดทุกตัวเลย เดี๋ยวให้ตัวนี้ นี่ครับ แหวนใสๆแล้วด้านในเขาถ้าไม่เคยแกะเนี่ยโหดูครับมันจะใสเงาเลยเห็นไหมครับ เหมือนเป็นเงินแท้อะไรประมาณนี้ครับอลูมิเนียมแท้หรือเงินแท้มันเขาใช้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันอลูมิเนียมแท้หรือเปล่า เอามาให้ดูกันนะครับว่าของแท้สังเกตอยู่ไหนบ้าง ตัวนี้ขายที่ 8,500 นะครับผม พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวแถมนี่ให้อีกตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีจุดข้างหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ตัวนี้ไม่ได้แกะข้างในนะครับเพราะว่าสภาพเดิมขี้เกียจแกะละนะครับแกะมาหลายตัวละ จุดต่อไปจุดตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวเข้ม มันจะไม่หลุดง่ายนะครับ เห็นไหม จุดตรงนี้นะครับเป็นสีเขียวเข้มมันจะไม่หลุดง่าย มีรอยนิดนึงนะฮะเนี่ยครับรอยตามการใช้งานนิดนึงแต่โดยรวมแล้วสวยดูโดยรวมก่อนนะครับ มีรอยนิดหน่อยตรงข้างได้กระแทกบ้างอะไรบ้างนะครับ ดูให้ดูตรงนี้ ตัวหนังสือจะคมชัดมากนะครับ แล้วตัวเนี้ยนะครับดูสภาพมันว่ามันใหม่นะครับดูเนี่ย รอยข้างอาจจะมีนิดหน่อยตามการใช้งานมือสองอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้มีนิดนึงนะครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้าสวยกว่านี้น่าจะอยู่ราคาคือถ้าสวยไร้ที่ติเนี่ยราคาจะประมาณ 9,500 ถึง 10,000 นะครับครบๆเลยนะเพราะมือหนึ่งมัน อยู่ประมาณ 15,000 19,500 นะครับ 19,000 กว่าเกือบ 20,000 แล้วที่ขายกันมือสอง 5,000 6,000 นะท่านขอดูแบบนี้ด้วยนะครับ ผมเจอหมดแล้วนะครับ ผมก็ว่าทำไม 5,000 6,000 นะสภาพสวยๆมาดูอ้าวของก๊อป นะครับผม อันนี้ให้ดูตรงนี้ จุดนี้จะแข็งนะครับแข็งออกยากมากไอ้ที่ว่าแปะของก๊อปมานะมันไม่ได้เขียวเข้มมันจะจืดจางๆนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูหลายๆจุดแล้วที่สำคัญ ท่านสังเกตดีๆนะครับที่สำคัญเลย ไอ้ใต้ตรงเนี้ยนะครับใต้ที่ว่าดูกันเนี่ย ใต้ที่ดูกันนะครับขออนุญาตนะครับไม่ค่อยสะดวกนิดนึง เดี๋ยวใต้ที่ดูกันเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับ นี่ เนี่ยครับของแท้ครับผม ไอ้สติกเกอร์สีเขียวเนี่ยถ้าของแท้นะครับมันจะทนนะครับมันไม่ได้ออกง่ายๆนะแข็งปกเลยนะครับ นี่ครับของแท้เนี่ยอันนี้มันจะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ เนี่ยไอของก๊อปจะไม่มีนะครับ ตัวนี้มันจะติดมาแค่นี้ ติดมาแค่นี้เนี่ยอันนี้ติด แล้วก็ตัวนี้ก็ติดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ติด แต่ว่ามันจะออกง่ายนะครับ มันจะดึงออกง่าย และตัวนี้ก็มีแต่ว่ามันจะไม่มีรูปขยะนะครับ ของก๊อปจะมีแบบนี้แหละแต่รูปขยะมันไม่มี ท่านสังเกตดูได้เลย นี่แบบนี้แล้วของก๊อปท้าให้เลยไม่มีนะครับ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ เป็นพลาสติกแข็งมาก เป็นแผ่นแปะเลยนะครับ ที่สำคัญ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่มันจะ ยกสูงกว่าของก๊อปนะครับ ของก๊อปมันจะยกนิดเดียว อันนี้จะยกสูงกว่าของก๊อป 100% เลยนะครับ มันจะยกสูงมากเนี่ยเห็นไหม และสีนะครับ สีมันจะดำมันจะดำนะสีมันจะออกเข้มๆกว่านะครับ ท่านสังเกตดู แต่สีนี่บางทีก็อาจจะดูยากนะตัวรุ่นใหม่ๆมาทำเทียบของแท้มากเลย นะครับผม ผมให้ดูนะครับรายละเอียด ดูนะครับ นะครับ ถ้าของแท้นะครับ มันจะใสอย่างนี้เลย วันนี้ผู้ช่วยมาด้วยนะครับ นี่ผู้ช่วยครับ ตัวกินเลยนะครับ โอ้โห ผู้ช่วยมือหนึ่งครับ มาควบคุมงานด้วย ท่านไหนเป็นทาสแมวก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องเลี้ยงไว้ <laughs> ไม่ได้ไล่หนูนะครับ เลี้ยงไว้แก้เหงาหรือเปล่า ตัวนี้ติดรถมาครับ ก็เลยเลี้ยงไว้ยาวเลย ดูโดยรวมครับผมสภาพสวยนะครับ ท่านดูเลยนี่นะครับ ท่านไหนสนใจมาดูเองได้นะครับ อยู่นวนครปทุมธานีนะครับบตทซอย6 0884078974 หรือ Facebook กิติพงษ์ถาน้อยนะครับผมสนใจมาดูได้เลยนะครับ Facebook กิติพงษ์ถาน้อยเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับ สนใจอยู่ใกล้ๆมาทดลองได้เลยนะครับ เสียงรายละเอียดโหดีมากนะครับ ของแท้ หนาแน่นหวานนะครับ รายละเอียด นะครับเอฟเฟกต์ Lexicon นะถือว่าตัวนี้สุดยอดแล้วครับ นะครับเอฟเฟกต์ Lexicon เฉพาะเอฟเฟกต์มือสองก็ขายกันอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 แล้วเอฟเฟกต์ Lexicon นี่นะครับ คือเขามีของดีในตัวนะครับ ตัวนี้ เสียงหนาเสียงหวานเบสแน่นแรงๆนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อย่าไปเทียบกับยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นอาจจะได้รายละเอียดใส ใสแต่บางทีเสียงมันก็บางนะ แล้วแต่คนนะครับบางยี่ห้อที่ว่าดัง ๆ อะไรเงี้ย นะครับ ในส่วนของน้องยานะครับ โดยรวมแล้วถ้ารุ่นทั่วไปรุ่นไม่ถึงมือหนึ่งที่ขายไม่ถึง 20,000 หรือ 30,000 นะครับ เบสมันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ แต่รายละเอียดแล้วก็ดูโอเคนะครับ ดู ดูดีทุกตัวแล้วแต่เอกลักษณ์ของแต่ละตัวนะครับ อย่างน้องยาเขาจะได้ รายละเอียดที่ดีกว่า ก็คือเสียงใสเสียงอะไรมันเนี่ย ตัวนี้จะหนาแน่นนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่ถ้าเทียบกับราคาในกลางๆ อยู่ตัวนี้อยู่ที่ 12 Channel ใช่ไหมครับ และ2สเตอร์สรุปแล้วถ้า2สเตอร์ถ้าเป็นทั่วไปมันก็ 16 นะ 16 Channel นะถ้าพูดถึงอ่ะเพราะว่า 12 13 14 15 16 16 Channel เพราะว่า 12 mono ไงครับ และอีก2สเตอร์ก็4ช่องนะ เนี่ยถ้าเป็นยี่ห้อทั่วไปนะครับ ผมให้ดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ 8,500 นะครับผมพร้อมส่งเลย สนใจนะครับเม้นหรือสอบถามได้เลย 0884078974 นะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม รายละเอียดสนใจนะครับ ทักเฟซมาได้เลยกิจวงฐาน้อยนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้ามาดู สินค้ามือสองและมือหนึ่งทั่วไปกันนะครับผม วันนี้นะครับท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลย จบการเสนอซาวคราฟไปเพียงเท่านี้ก่อนของแท้นะครับ 100% สวัสดีครับ